ขอกินบ้าง แม่
ให้น้องกินด้วย อย่าแย่งน้องขอน้องดีๆ เอาให้คืนน้อง
ขอกินหน่อยได้ไหมคะ เขาไม่ให้หนูกินนะแม่ แย่งเลยอาลี เดี๋ยวก็ร้องไห้เป็นผีตาโหงหรอก <laughs> สมน้ำหน้าลงด่า
<laughs> กินอะไร
น้ำ น้ำ ข้าวหอมพี่ขอกินน้ำหน่อย
พี่กินด้วยเลยลูกน้ำ ไปแบ่ง
ข้าวหอมค่ะ
แบ่งพี่ไป
มีมีมี
แบ่งพี่กินหน่อย
ดูแลดิ
ทำไมไม่แบ่งพี่
ขอกินน้ำมีมี ข้าวหอม ไม่ซื้อขนมด้วย แม่มินไปเราไปเล่นสกูตเตอร์กันดีกว่าเนาะไป ข้าวหอมไม่นี่ พ่อ กินได้ยัง โอเค
อืม
เมื่อไหร่จะพาไปเล่นนะแถวปูนหนูอยากเล่นสกูตเตอร์ยิ้มยิ้มด้วยน้ำตา
โดนหลอก
ยิ้มด้วยน้ำตาดูดิ